เราจะมารีวิว iPhone 5s สีดำกันนะครับ ก็แกะกล่องกันเลย เงียบ ตัวที่ได้มาก็เป็นสีดำเช่นเคย นี่ iPhone 5s สีอ่อนมากขอบๆนี่ อันนี้เป็นที่ใส่ซิม ตรงนี้อันนี้เป็นปุ่มอะไรก็ไม่รู้ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ อันนี้เราก็จะพาไปดูนั้นเครื่องอุปกรณ์กันเลย วาง iPhone 5s ไว้ตรงนี้ก่อน ดึงออกมา นี่จะดึงออกมาก่อน เราจะดูอุปกรณ์กันนะ ที่ชาร์จแบตนะ เล็กพอสมควรนะครับต่อไปเลย ที่เสียบสายชาร์จ สายชาร์จน่าจะยาวขึ้นนะครับ นี่คือหูฟังรุ่นใหม่เลยอยากจะเกะจังแต่เก็บไม่ได้อะ
โบด
ฮะ
ห่อหนึ่งแม่นบ่
เสียงอาจจะรบกวนหน่อยนะครับ แต่จบการรีวิวแล้ว